สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับคนรักทะเลห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะเพราะว่ายิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมนะคะกับโครงการ One Tower พระตำหนักค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเขามีความโดดเด่นเลยนั่นก็คืออยู่ใกล้กับชายหาดเพียงแค่ แปดสิบ เมตรค่ะการเดินทางสะดวกสบายสามารถผ่านทางเส้นทางถนนหลักได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนพัทยาใต้ถนนทัพพยาค่ะและยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้า Central เฟสพัทยาบีชค่ะอยู่ใกล้กับสนามไดกอล์ฟพัทยานะคะและนอกจากนี้ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวและสำหรับนะคะภายในโครงการค่ะเขายังมาพร้อมกับการดูแลรักษาความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าภายในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ที่ชั้น สิบหก นะคะของโครงการค่ะมีขนาดแนว ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นค่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณภายในห้องกันดีกว่าค่ะตามมาเลย สำหรับใครนะคะที่เป็นคนรักทะเลบอกเลยห้องนี้ห้ามพลาดเลยเลยค่ะกับวิวสวยๆชั้น สิบหก แบบนี้เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวห้องค่ะจะเป็นการ built-in นะคะพื้นที่ส่วนครัวเนี่ยไว้บางส่วนแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้ากับเตาไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นตู้เย็นค่ะแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะมีตู้แขวนค่ะไว้สำหรับเก็บของนะคะให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะเดินเข้ามานะคะภายในตัวห้องค่ะบริเวณพื้นที่ส่วนกลางนะหรือว่าห้องโถงค่ะมุมนี้ใช้ทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะก็ดีเลยทีเดียวค่ะเพิ่มเติมนะคะกับเฟอร์นิเจอร์นะคะกับโซฟาจะเป็นโซฟาเบดก็สามารถวางได้เขามีพื้นที่กว้างเหลือๆเลยแหละค่ะอีกหนึ่งฝั่งนะคะสามารถเพิ่มเติมเป็นทีวีติดผนังค่ะหรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวีก็ได้และความโดดเด่นของห้องโถงของเขานั่นก็คือห้องนี้ค่ะเขามีกระจกนะคะบานสไลด์ที่สามารถเปิดไปยังระเบียงด้านนอกค่ะชมวิวสวยๆของชั้น สิบหก มองเห็นชายทะเลได้ด้วยละค่ะ ห้องนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ สามารถเข้าออกนะคะได้สองช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้งบริเวณของห้องนอน และก็บริเวณห้องโถงค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีห้องอาบน้ำนะคะ แยกแล้วก็มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณห้องนอนค่ะ เป็นพื้นที่กว้างขนาดใหญ่เลยนะคะ มีการ built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเพิ่มเติมเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยล่ะค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับห้องนี้คือเขามีกระจกนะคะ หน้าต่างสามารถที่จะชมวิวสวยๆค่ะ เรียกว่านอนไปมองเห็นทะเลเลยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด วัน ทาวเวอร์ พระตำหนัก เริ่มต้นบนถนนทัพพระยา จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระตำหนัก ขับต่อไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพระตำหนัก สี่ จากนั้นขับเข้าไปในซอยอีก แปดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมห้องนี้ค่ะ กับโครงการ วัน ทาวเวอร์ พระตำหนักนะคะ สามารถที่จะซื้อนะคะไว้สำหรับเป็นที่พักบ้านพักต่างอากาศ หรือไว้เพื่อการลงทุนก็เยี่ยมเลยละค่ะ ใครที่เป็นคนรักทะเลบอกเลยว่าน่าจะเป็นห้องในฝันเลย คุณสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะเพิ่มเติมค่ะ ได้กับทางเจ้าหน้าที่ของเราทั้งสองช่องทาง กับ Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย และสำหรับนะคะท่านไหนที่อยากจะไปชมบ้านสวยๆ คอนโดมิเนียม ทาวน์โฮมค่ะ และอาคารพาณิชย์ค่ะ กับทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า เราจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ